ทีมวิจัยคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เผยความสำเร็จผลงานวิจัย น้ำผลมะม่วงหิมพานต์มีประโยชน์ต่อสมอง และเพิ่มสมรรถนะการทำงานของกล้ามเนื้อ หวังต่อยอดพัฒนาไปสู่กลุ่มธุรกิจอาหารบำบัด หรือแพทย์ทางเลือกพร้อมสานต่อโปรเจกต์ เพิ่มมูลค่ามะม่วงหิมพานต์ทุนสวกและเอกชน ร่วมสนับสนุนลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมองอีกด้วยค่ะ
ก็คิดว่ามข.ค่ะ เราเป็นกลุ่มแรกเลยที่เราเริ่มทำตรงจุดนี้ อันนี้น่าจะได้ละ นอกจากนี้มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระดีด้วยนะคะ แล้วเราพบว่าในผู้สูงอายุเนี่ยมันจะมี พวกอนุมูลอิสระเยอะใช่ไหมคะ คือเรามองเรื่องตรงนี้ เราก็คิดว่ามีโอกาส เราก็เลยคิดว่าอ้าวล่ะ เดี๋ยวเราลองทดสอบ เราดูแลสารสื่อประสาทเกี่ยวกับการเรียนรู้ความจำก็น่าจะมีศักยภาพดี ก็เลยมาทดสอบในสัตว์ทดลอง เพราะทำในสัตว์ทดลองก็พบว่ามันทำให้เขาเรียกว่าโอ้โหความจำดีขึ้น